คืนนี้นอนบ่ได้ใจละเมอยังคือปวง ห่วงผู้สาวผู้พอเอา พักที่
ของบรรทมได้นะพะยะค่ะ
โอ้ถ้าเช่นนั้นเราขอบใจท่านหลายๆ
เอาอย่างสิ่งกันเอาองค์ชายให้องค์ชายนี่ไปนอนถ่ายฉันก่อนเดี๋ยวม่อมฉันนี่ซ่อนแผนจัดการมันเองพะยะค่ะ
ได้เลยคุณฝอยเราขอให้ท่านสมหวังนะ
อ่ะเลย <laughs> ปาดโทมันต้องจอมใจ การไงว่าสิเอาองค์ชายไปเป็นลูกเขยวันติ บ่ไม่ทางกับเว้ย จังอีไฟนี่นะ มันต้องเจอกับบักขุนฝอยคน นี่นะ มึงเสียกูละขึ้นนี่กูสิขาส่วงคนมันคัก
ตามมาแม่ ตามแม่มาลูก จะมันมีความสุขหาย มาถึงทางองค์ชายแล้ว องค์ชายไหมคะ องค์ชายมาคิน ไปก็ไม่มีเสียงตอบรับแต่ว่าประตูนั้นเปิดไว้ องค์ชาย
เอ้ยเป็นไงล่ะแม่
ว้าย ลุกไปลุกไปลุก โอกาสที่
ไอ้พี่ เป็นเจ้าก็ไปเนี่ยไม่ยืมสายชาร์จผมขึ้นผมไม่ได้ยืม พี่แน่น
ได้โอกาสของคู่หาเลย
สายชาร์จยืมอยู่น้ำเจ้า
ตอนนี้ชายนอนกุ้งโป่งเห็ดสั้นเธอเลยว้าย ไปไปไปเลย
ก่อนสิไปสิมาน่ะเลยสิบอกวิธีให้มันสำเร็จ
วิธีแบบใดเอ่ย
มึงขึ้นคอบอกให้ วุบ หลังจากนั้นมึงก็ง้างขาออกง้างออกมานั่งย่อลงจากมือ แล้วมึงก็ไปจับเอา แล้วมึงก็ซุกเข้ามา ซุกเข้ามาพี่ ซุกทางไหนซุกทางไหนโอ้ซุกทางไหนแล้วหลังจากนั้นมึงก็ นัว นัว นัวเลยนะไป เจ้าไม่ใช่ว้ายประจำหน้าจังเลยตั้งแต่กูจำความได้อีแม่น่ะแล้วพากูไปเป็นกะหรี่พัทยาคุณนะ
ไปถ่ายข้างนอกเด้อ